ที่สองครั้งที่96บทที่6บทสวดชนรัจยากระกอบโมเมพุทธเตชะสารัตนาตยธรรมมิกาเตชะประสิทธิปุจีเทวนาดายพระเมสุราสิทธิปมัจินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักกาสะมุตตาบุตุงคันกาติปมะจะสัพรมัจายาประสิทธิปุลเตชยาชยาธนิธนิธิอุตติอุตตินาทินาทีชยาชยาพระโพลละตนลนิสัยนิไลใสเสนะเมรุราชโพลนราชีชยาชยาคัมภีรสะสมพีทาเคสนาที พิษารจปุตะกัลีชยชยะทุนิมิตาโรคีชยชยะสิงคีสุตทานมุกขชาชยชยะบุรุณมุขขาสาตราชยชยะจิมปาธนะลัชระกทกชยชยะทัตชนตุรงสุกราชพุชงสีหาพะยคัตติปาชยชยะบุรุณมุขขายตาชิตาชิตาเสนารีปูนะสุทธีนารีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยชยะธรณียตฤยสตาสุขยาชยชยะธรณีสันตินุธาชยชยะมังกราดระดาปกเคชยยะชยะบุรุณนัจคีชยยะชยะกนักเชศุ ชัยยะชัยยะราชาธิราชสัชัยชยะชัยยะปัทวิงสปังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิสโรหโรหรินทิวาชัยยะชัยยะรมวัจรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุหโกวิรุหโกจิตมารวิอินโตจัเวนตยโยจักุเวรุวารุณปิจักขิวโยจัปัญโหนกุมารุตตระโกอาศาราสามาเทวบัตสิทธิตับสัตยโยอิสิโนสาวกา สปาชยะระมูพนตรชยะธโมดสังคุตเจัสปารุเฉกังเอเตนะเยเตชนะชยะโสตีพุทธเตเอเตนะพุทธเตนะโหนตุเตชยะมังคลัง ชายโยปีพุทธะตัสสริมตัวยมราชปากปมตปราชโยตัวเมปติมติปมุหิตาจีธาตพระมคณามิสินุชายโยปีพุทธะตัสสริมตัวยมราชปาปมตปราชโยตัวสมปติมติปมุหิตาจะทาตินทคมนามิสินุชายโยปีพุทธะตัสสริมตัวยมราชปาปมตปราชโยตัวสมปติมติปมุหิตาจีทาติพระมามิสินุชายโยปีพุทธะตัสสริมตัวยมราชปาปมตปราชโยตัวเมปติมติปมุหิตาจะทาติพระมกนามิสินุชายโยปีพุทธะตัสสริ ชายโยปีพุทธศตวรรสีมมตอยังมรรชปาปีมตูปราหโยตัเสมาผูทีมันเีปโมหิตาเจตตาสุปภมคะนามิโนชยันโตโพธิามุเลสจัญนานเตตพตโนเอวังตวังวิเชียรหงหิชัยสุชัยมะเลอปาราชิปัลเกสีเสปไตโพกะเลยพิสศเกสสัพพตนาครัตโตปโมตติสุนักกันตังสุมาคลังสุปปาตังสุวิทนสุโหนสมุตโตสุวิธัมปรมาติสุปภะกิรังกายกรมังวาจากรมังปัตตกินังปัตตกินังมนุกกมังปนทิเตปัตตกินาปัตตกินานิเกตวารัลพันตเต ตอัฏฐลัทธาสุขิตาวรุณมหาพุทธศาสนาโรคาสุภิตาหงตัสสะสเปหิยติพิชนันตุพุนตุยีเทวอสิมิงธานีธิกตาธิกายุการสังตุสุขิตาสังตุสุภิตารักขันตุสัพสตานังรักขันตุทินาสาสนังยากาจิปัฏฐานังเตสังสเปหินตุมโนธายุตตะกะเลปวัสตุวสังวรารวสาวราหกาวโรวราหกาโรคาจัปตวาเตสังเนวารันตุจพสปทากายาสุขันจิตตสังอรันตุยถาหังบทที่เจ็ดบทสวดธรรมะเนี่ยมันสุดกัง เอวามิสตังเอกังสมยังภควาสเกซูวิหารติกภควาสาวัตถียังวิหารติเชตวเนอนาคปิติกสารามิตระโกภควาภิกขูมัตสิภิคบุติเตภิคพัตันติติเตภิกคูภควาปัจสตสุสูภควาตโบจะอุปทาวาภิคเวทฐานันธุปทาวาทฐานันธทิตาวสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยมตตาสเพธทังคาราทุกอริยจติ ตังต่าคตัวพิสุติพิสมติพิสิตวพิสมิตวจิกิติเทสิติปุณณปิิปตปิิวิวารติวิภัติตานิกรติสเพตานิกติุตะวานพิทวีตาังุปตะวาานังิตาวาสาตุธรรมทิตานธรรมยมตาสเปสขระตุติ ตังตถาคตัวพิสปิต <sh> ิพิสมิตติพิสปิจตวะพิสมิตตวะจิกิติเทศิติปัญจเปติปตะเปติวิวารติวิภัจติอตานิการติสภีธรรมารถคติอุปตาวาภิกขวตถาคตังนุปตาวาตถาคตังทิตาวัสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตตาสัเพธรรมานตติตังตถาคตัวพิสปิติพิสมิตติพิสปิจตวะพิสมิตตวะจิกิติเทศิติปัญจเปติปตะเปติวิวารติวิภัจติอตานิการติสภีธรรมานตติกิธมาบูจัปปควาตมนาเตภิกขุปควาตภาสีตอนุติ บทที่8บทสวดปฏิเทศแตกรัตัาอติตังนาวะคเมยนัปฏิกังขีนะคตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงติตีตามไปีหนต่างปฏิรัตังสึ่งใดเปดีก็แลวเปรียสิเปรนะคุณมาไม่ถึงปัจจุบันนัตโยธรรมมาตถาตถาวิปัสสเดชให้รังอสังกุปตังวิธานุพลูเยผู้ใดทำมาเกิดก็จัามอนาเดียร์อย่างแจ้งไม่งองเงียบไม่ห้องเล็กขาควรพ่อปูนการใช้แน่นไว้อาจจะว่ากิจมานะระโฉดามร ยมมิมีเกจตระหนักเอวังวิหาริมาตาปิงหโหระตะมตันิตันตังเวปติการโตติสันโตติกเสยมรีงพระมุในใีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลปกติอยู่อย่างนี้มีความเปลี่ยนไม่เกิดขันทักระวัลแห่งเผืนว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญโดนประกาศลัทธินี้แลบทิศเก้าบทสวดธรรมะสังเวขปัจจเวคณะสเปสครานิตาสเปสตะกราตุกาสเปสธรรมานตตาตุวังชีวิตังตุวังมรณังอาวสังมายามริเตพังมรณะปิโยสานังมีชีวิตังชีวิตังมีอริยตังมรณังมีนิยตังวัตตะอายังกายโยอจิเสสติป การิงครังอิวานิรัตถังอนิจจาวัตตะสังคราอุปาทวายธรรมโนอุปชิตตวาริโตชนติเตสังบูปสนุสโคสเพสตามรันติจามบริงสุจามบริสเดตเทะหังบริสามินัตถิมีเอตสังสย สัารเกิดร่ากายจิตใจเลรูปน้ำมาทำาบุกสมิ้นมันเป็นเกลไปสังขารเกิดร่างกายจิใจเูปน้าทำาสิ้นมันเป็นทุทกเกิดเกลกิดเยไปสิธาาพลท่านสิเป็นสัารและไม่ใช่สัารไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ถือว่าเป็นของเราชีวิตเป็นของไม่ยืนความตายเป็นของยืนเราจะพงตาปแท้ชีวิตของเรามีความตายที่สุดชีวิตของเราเป็นของม่เทียงความตายของเราเป็นของเที่ยงคนจัเวีร่างกายนต้นอยู่ได้ไม่นานครั้นป่าจ่ายวิญญาณเทียนเน อาไะอยู่ไม่ได้สังขารท่านหลายไม่เที่ยงหนัวมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสือ่อมเป็นธรรมดาครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมไปความเข้าไปสงบระงับสังขารท่านหลายประสูติยิ่งสังขารถ้าพวกที่ตายอยู่ที่ตายแล้วและกำลังจะตายเราก็จะตายได้เหมือนกันความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยโดยที่ศีโดยสูรไม่ตายอย่งกิตติ ยังกิตติกุศลังกัรมมังสเปหิงปเทหิกตังปุญญโนธรรมนตุสนะตุปุนตุยทวัสมิงธานีที่กตายทิกาจุกตาสุนตุสุกตาหุนตุทุกขาปมุตุมาตายปิตาสุกตาหุนตุทุกขาปมุติตุสเปอจยติกาสุกตาหุนตุทุกขาปมุติสุสเปยอจิตกาสุกตาหุนตุทุกขาปมุติสุสเปยปิสาสเปยยจขาสเปยปิตาสุกตาหุนตุทุกขาปมุติสุสเปยอาจารย์ยุปัจจเจสุกตาหุนตุทุกขาปมุตุสุสเปปินคราสุกตาหุนตุตุกขาปมุตุสสเปยามตินังสมิชตุ บทสวดบุชาหลวงบททวดะโมโพยสตโตกติมายะอิติวนะโมโพสตตกติมายะอิติวนะโมโพยสตโตกติมายะอิติควานะมโพยสตโปติมายเทวติรวานะโทเปยสรปติมิติงวานรรมทพยสตโตติมาสุิติภวานะโมโพยสตโตัติมายะอิติภวาจะิมโพสารากิกาธะอิติุปากาโมาพยสตโตกมาจะสรตสปานะโมตายสตโตเติลายะอัติภวาสังมสพสตโตกติมายะอิติภรในะโมโพยสตพตพปิสากรอิตังสยัง ทาตุเจรังสตังธัมโมธัมมสาระจัปุกคาสกุลตุสมะขวะอัตถายะจัหิตายะจัอเมหะตุสัตโมสัพเพปิฏฐะมะจันโนวุตินสปะปุญญะมะธมเมอริยปวีติปสันนหุตุสัพเพปิปายโนพุทธตาสนีสัมมาธังโะเวชนโตกาลิเทวะโุสตุวัติภะวะสตานังสมิทังเนตุมิทินิมมาตาปิตาเจรชันนิจารักันติปุตตะกาเอวังธมิเนะราชานุปะชังรัตน์ตุสัตตาบทที่สิบสามเทวตาอุโยชนักถา ทุกขปตาจนทุกขาปปตาจินิยโสกปตจินิสุภาหุนตุสเปติปโนเอตาวตาจัมหสัมปตังปยสัปตังสเปติวานุโมตุสพพสมศิทิานตตตุสัทธยาสิรังนักตุสุปภาวนาพิราหุนตุขจตุเทวตาบทที่สี่สคาหุนตุสพังสมังังรักตุสุปเทวตาสัพพุทธานุภาวนาศตีหุนตุเจ้าตดังหุนตุสพังสมังังรักตุสุปเทวตาสพพธัมานุภาวนาศตีหุนตุเจ้าตาดังห สเปือพุทธาเปักปตาปเจกนัทเตรียมพลังอนันตนาตตนัทเตช่นะครับธานิสุสุสเปือพุทธาเปักปตาปเจกนัทเตรียมพลัง <c oughs> อรหันตานัตเจติชนนัคขันบาทามิสุโสเปพุธาปัลปะปตัพปจิเานต์เจพลงอรหันตานัจเจตชนะขันบทามิสุโสเปพุธาปลปะปตัปิานต์เจพลงอรหันตานัจเตชนะันาทามิสุโสเปพุธาปลตัปจิานพลงอรหันตนจเตชนะันทามิสุโสเปพุธาปลปะปตัปจิานพลงอรหันตนจเตชนะันทามิสุโสเปรพุธาปละปตาปจิานพลงอรหันตนัจเตชนนัขันทาม ด้วยอำนาจแห่งบุคคลส่วนตข้าพเจ้าได้สวดสาธายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล่าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุวรรณคลัยขออาธิษฐานให้บุคคลส่นี้จงเป็นสัพพสิริมงคลให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้ปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายใดๆทั้งปวงขอให้มีเลนและได้สิริมั่นคงเป็นสมาชิกในช่าธรรมเปิดโชคเปิดลาบเปิดการเปิดงานเปิดดวงเปิดวาสนาเปิดบุญเก่า คำว่าไม่มีอดหยาญาณจนขอใหญ่ในม,มีแก่ข้พาพเจ้าและครอบครัวขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิถือตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จสมมาทัพพุทธเจ้าดำรงยอยู่ในความมีงานตลอดกาลอีกทั้งข้าเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมตนาสาธุการในบุญบุญสนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพของคลประสูตบุตรมงคนพระพุทธายุสิทธิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาลุงทงมังมังถูกมงคลทั้งโปรที่สามสิบเอยจะสร้างขึ้นให้เปลี่ยนไปด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อนุยอวยผลให้เป็นสิิรรรรรมงคคคลลแแกกก่ผผููู้้้ออบบวะะชาาททุปดยเญ